สวัสดีจ้า ดูหน้าตอนนี้ เพราะตัวนี้ชุดนี้นะจ๊ะ หน้าใสเด้ง เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยจ้า S Perfect Serum ตัวนี้ดีมากเลยนะจ๊ะ รีบเลยนะคะ ตอนนี้กำลัง flash sale สบู่นมแพะฟอกหน้า ดีมากเลย ดีมากๆ ขอบอก อันนี้ใช้อยู่นะจ๊ะ อันนี้เอามาให้ลูกค้าดู FC ทุกคนรีบสั่งเลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ ใช้ได้ทุกคน ของดีก็อยากแนะนำ นี่เห็นไหม ตอนนี้ 50 นะจ๊ะ อายุ 50 ใช้ดีบอกต่อจ้า รีบสั่งมาใช้นะจ๊ะ อยู่ในตะกร้าจ้ะ กดสีเหลืองเลย